วันนี้ผม Winnable Hub นะครับวันนี้ผมจะมาสอนใช้ Script เอ่อ ANIME Rangers X นะครับ ก็สำหรับการอัปเดตใหม่อันนี้นะครับผมก็อัพไปแล้วนะครับ ก็อย่างแรกนะครับก็คือพวกนี้ครับก็คือ Simple ที่ผมจะเปิดไว้ตลอดนะครับ ก็คือจะเปิดนี่นะครับ ก็สี่ฟังก์ชันนี้นะครับผมก็กด save save ไปก่อนนะเพื่อความชัวร์แล้วก็มาที่ Unit นะครับ Unit ก็เอาไปตามเซตที่เราตั้งนะเดี๋ยวผมก็จะเอาของผมไปกัน โอเคครับก็ตัวที่สองมันมี ability นะครับ ก็คือ ultimate skill นะครับผมก็ก็จะมาปรับตรง unit manager อย่างเงี้ยครับผมก็จะเปิดอ่า upgrade order ไปนะครับ แล้วก็ slot นะครับก็ slot หนึ่งนะครับอ่าอันนี้ก็คือ upgrade max นะครับว่า upgrade ได้เท่าไหร่นะครับ ตัวไหนนะครับ ก็นี่ผมอัปเกรดอ่ามาตันสามนะครับ ก็ใส่สามแล้วก็ตัวนี้อัปเกรดห้าตันห้าก็ใส่ห้านะครับผม อันนี้อัปเกรดตันผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามันไม่น่าทันอยู่แล้วมันน่าจบไปแล้ว ผมก็ปรับไปสักเจ็ดนะครับที่เหลือก็ผมก็ใส่สูตรไปนะครับเพราะไม่อัพอยู่แล้ว โอเคครับ Ultimate Skill Unit นะครับ ก็มาอยู่สล็อตสองนะครับผม ก็กดเลขสองแล้วเปิดอันนี้ไป ต่อไปก็มาต้อง setting แล้ว save ใหม่นะครับผม ก็อันนี้ก็ผมเป็น save button นะครับ <coughs> ก็ต่อไปนะครับ ตัว story นะครับผมก็ ก็ Only Doctor Mega Punk นะครับ วิธีการทำงานของมันนะครับก็คือ challenge อยู่ไหนเอ่ยตอนนี้มา challenge อยู่ฝั่งนู้น <coughs> challenge นะมันก็จะดูอีก challenge นะว่าอะไรมานะครับ ก็มันจะรอจนกว่า Doctor Mega Punk จะมานะครับ พอมันมาปุ๊บนะครับ มันก็จะมาลงให้เป็น auto challenge นะครับ แล้วก็ถ้าเราเปิดสองอันนี้ไปด้วยนะครับ มันก็จะไปลงสองอันนี้ก่อนนะครับ แล้วกลับมา challenge นะครับผม <coughs> ถ้าเราไม่เปิดนะมันก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ แล้วก็ถ้าเราเปิดแค่สามฟังก์ชันนี้นะผมแบบสามฟังก์ชันนี้นะ มันก็จะถ้า Doctor Mega Punk มาก็จะออกมาลง auto challenge ให้นะครับ ถ้าอ่ามันไม่มี Doctor Mega Punk นะมันจะลง Easter ให้นะครับ แล้วถ้าเราเปิดอ่าสามอันนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ ก็มันก็จะลง Ranger นะครับ แล้วมันก็จะค่อยมาเช็คว่ามี Mega Punk ไหมถ้าไม่มีมันก็จะไปลง Easter นะครับผม ถ้ามีก็จะนั่งลง Challenge นะครับผม ก็นี้ก็ Join เอ เอฟ เค after Ranger State นะครับ เอ เอฟ เค ก็คือที่มัน เอ เอฟ เค หา S นั่นแหละครับ ก็เราต้องเปิดสองอันนี้นะครับ แล้วก็เปิดอันนี้ครับ มันก็ถ้าสมมติ Ranger State เรา finish แล้วนะครับ มันก็จะไป เอ เอฟ เค ให้ แล้วถ้า cooldown หมดมันก็จะออกมา Ranger State ให้นะครับผม ก็ต่อไปนะครับ ก็อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดแค่สามฟังก์ชันนี้นะครับ อธิบายเฉยเพราะว่าผมไม่ลง Ranger อยู่แล้วนะครับเนี่ยอันนี้ไม่มี Mega Punk นะครับ มันจะมาลง Bunny ให้นะครับ save config ไปแล้วนะครับ อ่า อันนี้ผมก็ใส่เป็น auto execute ไปแล้วนะครับ ส่วน webhook ก็ไปลอง setting อันนี้ครับ รูปร่างของอ่า webhook ก็จะประมาณนี้ครับ ผมจัดไว้ยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูให้อีกทีนะครับว่าสามารถจะสวยกว่านี้ได้ไหมครับ อ่า <coughs> แล้วก็รอสักแป๊บนะครับผม อ่า แล้วก็รอนะครับสักครู่ Script จะ run ขึ้นมาแล้วครับอ่ารอดูนะครับผม ถ้ากับ again order มันก็จะมันนับจากอันนี้นะครับผม ก็พอมันอัพอันนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะมาอัพ อ่าสล็อตสองต่อนะครับผม มันก็จะอัพจากเรียงจากหนึ่งไปหกนะครับ ก็จัดสล็อตกันดีๆนะครับผม แล้วก็มาจัดใน U Unit Manager นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่า Ultimate Skill มันใช้ไหมนะครับผม นี่ผมยังไม่ได้เช็คเลยนะว่าลงประมาณกี่นาที แต่อันนี้ถ้าลงไปล่าสุด มันจะไม่ขึ้นมีบั๊กบ้างอ๋อก็ประมาณสามนาทีครับมันจะช้า ปกติผมจะใช้นี่แล้วก็นี่แล้วก็นี่นะครับผมก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะ <coughs> ผมก็รอมันตีไปนะครับ โอเคครับมันก็จะอัพแล้วครับ หรือถ้าจริงๆอ่ะถ้าเราปิด Upgrade in Order นะครับ มันก็จะอัพทุกอย่างพร้อมกันเลยนะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ใครชอบนะครับผมว่าจะใช้แบบไหนนะครับผม อันนี้ครับมันก็จะ Ultimate Skill ให้อย่างนี้นะครับ จะลงไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> ก็คลิปเอาจริงๆก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับผมก็ <coughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับนี่ก็ลงเรื่อยๆนะครับ สคริปต์ก็อยู่ในดิสนะครับ หรือว่าใต้ล่าง description ก็มีครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณครับ